คลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเก็บบักแตงกวาอีกคือเก่าเด้อแตงกวานะครับชุดนี้ที่เฮาลงไว้ทั้งหมดนะครับจะกองเกาะ
อันนี้เราลงไว้สามสิบห้ากล่องเนาะ
เดี๋ยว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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหน่อยนี่อู้ซ้ำแขนเลยอ่ะ
<laughs> มันใหญ่แห้งเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์
อู้อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันใดแขนอันใดเสาอันใดแตงกวานี่เบิ่ง
เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์
อู้เด้อครับเด้อ
ใหญ่แห้งนี่เบิ่งจ้ะล่ะเห็นบ่
อ่า จะกองนะ
สามสิบห้ากล่อง
สามสิบห้ากองนะครับ
สามสิบห้าต้น
อ่าสามสิบห้าต้น
เพราะว่ามันใส่กล่องละต้น
ครับผม
จ้ะ
สามสิบสามสิบห้ากล่องสามสิบห้าต้นเก็บผลผลิตมาแล้วเจ้ามือครับ
เก็บเก็บมาแล้วสิบสองมือตอนนี้รวมแล้วได้ ได้สามสิบห้าได้สามสิบห้าโล
สามสิบห้าโลนี่บ่รวมกับตัวที่กิน
ค่ะบ่ทันได้รวมนี่กำลังสิเก็บใหม่แล้วก็บ่รวมตัวที่เฮาเก็บกิน
เก็บแจกเก็บแถม
ค่ะ แม่นอันนี้คือแค่นับแค่ว่าเวลาลูกค้ามาซื้อนะ
อ่า ครับขายโลจักบาทครับอยู่นี่
อยู่นี่ขายโลละยี่สิบบาทจ้ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสามสิบห้ากล่องนะครับเก็บรอบที่สิบกว่าแล้วเด้อครับ
แม่นค่ะคือเก็บทุกมื้อ
อ่ามันสิได้จักโลแล้วครับมื้อนี้แตงกวานี่เด้อครับจังที่บอกเด้อครับหนึ่งเดือนปลูกหนึ่งเดือนเก็บนะครับเนาะคันเพิ่นได้เก็บแล้วนะครับก็คือต้องเก็บซุมื้อ
แม่นี่เบิ่งจ้ะล่ะดกดกเห็นบ่
เบิ่งเบิ่งอู้นี่นะครับ
นี่ นี่
ดกอีหลีนะครับเด้อนี่แตงกวาในกล่องโฟมเด้อนี่เด้อผู้ใดบ่ทันได้ปลูกอยากจะปลูก
เต็มอยู่นี่ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง
ก็ปลูกได้เลยเด้อครับวิธีการปลูกก็ลงให้แล้วอ่า
แล้วหน่วยงามแฮง นี่เบิ่ง
เบิ่ง
หน่วย
อุ้ยดกแค่นะครับนะ
โอ้ยอันนี้ใหญ่แฮง
ใส่โอ้ยสูนน้อยเมื่อกี้บ่ได้
นี่ บ่นี่
เฮ้ย อุ้ยเมื่อกี้โอ้ยสำนวยเมื่อกี้เลยเด้อครับเด้อ
สำคัญเลยเบิ่ง
เบิ่งเอ้ยบิ๊กๆเลยนะครับ
นี่
มันคือบ่เหลือง
กำลังดกอยู่
เนาะปกติขันหน่วยใหญ่เบิ่งเบิ่งนี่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 
มันบ่ทันเหลือไงมันบ่ทันใหญ่แห้งแม่น
นี่นี่สับลาบอยู่นี่
เนี่ยเห็นบ่นี่
เบิ่งเด้อ เบิ่ง ใส่ พี่เด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันเป็น เบิ่งเด้อพี่น้องมันเป็นบักผักหรือเป็นบักแฟงนี่
เบิ่ง มันแม่นแตงกวาหรือบักฟักบ่ติ <laughs> หรือว่าบักแฟงบ่ติ
หน่วยใหญ่แห้ง
ใส่ โอ้ยเบิ่งเด้อนี่แน่แม่แล้วว่าพุ่น พุ่นหน่วยบางใหญ่เลยเบิ่งเด้อน่ะในตะกร้านะครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวไปลองสั่งเบิ่งเด้อครับเด้อว่ารอบนี้มันสิได้จักโลอ่านี่เด้อครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะกร้าของแม่เราเก็บเด้อ
ว่ามันสิได้จักโล
เบิ่งเด้อมีแต่หน่วยใหญ่ ใหญ่ครับแม่เนาะปลูกในดินมันใหญ่สิบ่แม่
บ่แล้ว
แล้วรสชาติมันเป็นจังไดนะ
หวานตัว
มันหวานเนาะ
หวาน
ครับ แม่นี่ต้องมาเก็บไปกินซุมื้อ
แม่น
ถ้าบ่ค่อยได้
อ่าลองมาสั่งเบิ่งครับว่ารอบนี้สิได้จักโลนะครับเนาะเมื่อกี้สี่สิบโลแล้วเนาะ
เมื่อกี้สี่สิบโลประมาณสี่สิบ
สี่สิบโลแล้วนะครับมื้อนี้เก็บผลผลิตเป็นมื้อที่สิบเอ็ดเบิ่งนะครับ ปั๊บเอาห้าโล หกโล อ่าเก่ากว่าแล้วนะครับเอา
อุ้ยเก็บบ่ได้
สิบ
สิบบ่
สิบเกินแล้วครับ ตีไปสิบโลนะครับเนาะที่เหลือก็เป็นคาเข่งนะครับเนาะ
ค่ะอ่ะอ่ะโอเค
อ่าตีไปสิบโลอ่าตอนนี้ได้ห้าสิบโลห้าสิบโลก็หนึ่งพันบาท
อ่า จ้ะ
ยังสี่ย้วยเฮ้าได้เก็บอีก
เราได้เก็บไปเรื่อยๆไง
ประมาณสิบสิบกว่ามื้อนะครับเนาะ
จ้ะ
ประมาณสิบกว่ามื้อนะครับมีมีพี่น้องหลายคนนะครับเนาะที่เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วก็ไปทดลองปลูกนะครับบางคนก็บอกว่าดอกล้นนะครับหรือว่าติดหน่วยกับเน่าล้นหลวงลงมานะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หลังหลังเทื่อก็เป็นหน่วยได้ รีบๆน้อยๆเดียวนะครับกับบ่ใหญ่แล้วนะครับนะจะบอกเลยว่าอ่าแตงนี่นะครับสามสาเหตุหลักๆเลยนะครับเนาะ
เบิ่ง
อ่าที่เฮ็ดให้บ่ติดหน่วยหนึ่งก็คือเรื่องของต้นพันธุ์นะครับเนาะสองก็คือเรื่องของแสงนะครับแสงเขาต้องได้นำนะครับสามก็คือเรื่องของปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
คันพี่น้องนะครับซื้อปุ๋ยจากสวนเฮานะครับก็จะบ่มีปัญหาในเรื่องของปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปุ๋ยของเฮาเป็นปุ๋ยสูตรเดียวจบนะครับใส่ได้ทั้งผักที่ปลูกในดินนะครับ
ค่ะ แม่น
ปลูกในน้ำนะครับแล้วก็ฉีดพ่นทั้งใบแล้วก็ที่สำคัญก็คือใส่ได้กับผักที่กินดอกกินผลนะครับแล้วก็ผักกินใบเลยนะครับสูตรเดียวจบเลยบ่ต้องไปเปลี่ยนสูตรเลยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่น แม่น บ่บ่ต้องบ่ต้องฉีดฮอร์โมนบ่ต้องเพิ่มหยังอีกเด้
อ่า แมน อ่าคันพี่น้องซื้อในเรื่องของปุ๋ยหรือว่าพันธุ์กับเฮานะครับพี่น้องไปดูแลแค่ในเรื่องของแสงแต่กันพี่น้องเอาไปปลูกกลางแจ้งคือเฮาคือมันจบเลยไงครับพี่น้องสิได้ผลผลิตคือเฮา
แม่นค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ
จะได้แบบนี้เลยเพียงแต่ว่าให้พี่น้องปลูกกล้องละต้นพอ นะครับเนาะสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะครับ
แม่น อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ